สวัสดีค่ะ มื้อนี้คนมักซาวสาวขาเลาะมารีวิวนะคะ ข้าวปุ้นซาวบุณฑริกของหลานสาว เพิ่นเปิดแบรนด์เจ้าของเองนะคะ ข้าวปุ้นซาวบุณฑริกนะคะ เส้นเป็นจั่งใด อู้ มื้อนี้เป็นตาแซ่บแฮงเด้อ บ่อยากเว้าเลยนะคะ มีปลาแดกต่อนนำ ตอนเอาต่อนออกมานะคะ เจ้าของเพิ่นแล่นหนีนะคะ กินกับบักพริกหลอ เส้น เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เส้นงามแฮงนะคะ โอ้ย บ่อยากเว้าถึงเลยนะคะ นี่เฮามีผักในสวนเฮานำนะคะ มีผักกันจอด ปลูกเองนะคะ แต่สาว สิฉีกปลาแดกให้เบิ่งมื้อนี้ สิซาวแบบฉีกปลาแดก จะบ่ได้กินให้เบิ่ง <laughs> มันได้อ้าปากคำใหญ่ อุ้ย เส้นงามคักเด้อค่ะ มีโอกาสมาอุดหนุนเด้อค่ะ ข้าวปุ้นซาวบุณฑริก ของลูกหลานเพิ่นเฮ็ดแบรนด์เพิ่น สนับสนุนการค้าขายของลูกหลานนะ ปลาแดกต่อน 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 แต่ละคือบ่ซูมให้ โอ้ย เส้นเหนียวยืด ยืดออก ยืดออก กินกับผัก กินกับผักนะคะ ผักกวางตุ้ง ผักกันจ่อน บ้านเฮาเอิ้นผักกันจ่อน เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง เส้นสุดยอดนะคะ เส้นงามแฮง ตับ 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 มื้อนี้รสพริกผงนะคะ เอาพริกหลอแฮง พริกหลอหน่อย พริกหน่อย พริกหน่อย แล้วข้าวปุ้นซาว ซาวค่ะ เอาพริกหลอ เผ็ดนะ ข้าวปุ้นนี่ต้องใส่ผักหลายๆ พันนะคะ พันเลย โอ้ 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 บักพริกมันแก่ มันบ่หลออ่อน มันเผ็ด เผ็ด <laughs> เอาเท่าลดพริกลงนะคะ ให้เหลือช้อนเดียว เหลือสีสันแค่นี้นะคะ เฮาเน้นว่าพริกหลอ ปลาแดกต่อน ปลาแดกต่อน ปลานิล ปลาเข็ง ฉีก ฉีกชั่วออกมา เนี่ย โอ้ย เนื้อแน่นดีแฮงนะคะ หั่นผักก่อน หั่นผักหลายๆ ก่อน ปลาแดกต่อนใส่นี่ อึ๊บ พริกหลอ บ่หั่นเผ็ดแฮง เอาครึ่งหน่วยแล้วกัน เบิ่ง เป็นจั่งใด มาใกล้ๆ แล้วก็หม่ำเข้าไป เปรี้ยวหอมแฮง มีโอกาสมาอุดหนุนนะคะ ข้าวปุ้นซาวบุณฑริกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ